คือบ่
คือแล้วเนาะเอ้ยคือแล้วเนาะ
โอ้ ยเข้าท่าหลังนี้ครับ โอ้ย ครับบาดนี้
เรื่องบ่
อ๋อ จุ่ม
ยังเลย
อ๋อ หลังนี้เข้าท่าครับหลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า วันนี้พบกันกับแม่กิ๊กในวันที่ 12เนาะจ้า มกราคมปี 2567จ้า
7ครับผม
แม่กิ๊กกับผ้าลงห้วยลงห้องคือเก่าหันละจ้า
แมนครับผม
ลงน้ำคือเก่าหน่อยเนาะ
แมนครับวันนี้มาใส่ตุ่มครับผม ตุ่มปลาอีกคือเก่าครับ
วันนี้ก็มาสวยกว่าเมื่อวานอีกเด้อพี่น้องมาฮอดสิเที่ยงละค่ะ ก็สิไปใส่พาพี่น้องไปใส่เลยค่ะ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ตอนใส่ถ้ารุ่นนำกันตอนยามเลยเนาะค่ะเนาะ
แมนครับผม
กับรุ่นชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้า ค่ะเย็บตุ่มแล้วจ้ะพี่น้องมื้อเช้านี่ตุ่มขาดแบบหลายเลยจ้ะ
ไปครับผม
เอามามื้อนี้20หลังเลยจ้ะ ไปจ้า ก็ใส่ไปในน้ำบ่เลยน้ำบ่หลาย
นี่ครับสถานที่หม่องใส่เด้อครับ พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ครับผมใส่แล้วล่ะครับสิไปนั่งพักเดี๋ยวก็สิ รอยามอย่างเดียวครับบ่ได้ใส่เบิ่งเด้อครับมื้อนี้ ฝ่าวครับผม <laughs> มาสวยแห้งครับผม
บ่แม่นบ่ายแล้วบ่ใส่เดี๋ยว
ใส่แล้วจักโมงแม่กิ๊ก
เบิ่งก่อน บ่ายโมง
บ่ายโมงแล้วครับผมโอ้ยสิได้พุ่นแล้วครับ
เพราะว่าเฮามาเที่ยงเด้อ้าย
แม่นครับ
เฮามาฮอดเที่ยงใส่แล้วก็บ่ายโมงประมาณบ่ายสองพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้ยามค่ะ
บ่ายสองครับสิได้ยามครับผมไปครับไปนั่งพักรอยามครับผม
เอาไปใส่กระตาอยู่รถก็ได้เนาะ
ใส่ถุงก่อนพี่กิ๊ก นี่ครับย่างว่าขอน
ยังมาบอกเฮ็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างดอกใหญ่ครับ
ดอกใหญ่ขนาดไฟไหม้เบิดเนาะขอนเพิ่นเนาะเหลือซ้ำนี่
ครับว่าสิ แม่นครับว่าสิย่างไปหม่องพักครับ
อุ้ย
มาพอคือกันครับผมแต่หั้งบ่พอตอนอ่อน
งาม <laughs> มื้อนี้บ่พออ่อนคือมื้อนั้นเนาะ
แม่นครับกระด้างก็เอาครับ
แต่ว่าดอกอู้ยพี่น้องเบิ่งนี่
บ่แม่นบ่
ว่าดอกใหญ่คักแน่นะ
ทั้งใหญ่ทั้งหนาเนาะ
จ้ะมันเป็นขอนเกล็ดหลอนไฟไหม้บ่เบิดจ้ะ ปาด สองมือช่วยกันอึ๊บนี่
ครับ ดึงเป็นดึงครับ
เมื่อกี้กันใส่สองมือละอ้ายเอ้ย
นี่ครับ หลายอยู่เด้ครับ ถือว่าสุกอิ่ม
โอ้ยซุปอิ่ม ซุปกินบ่เบิด
กินบ่เบิด
<laughs> เอ้ยแต่ว่าดึงยากแฮงขอโทษแฮงอ้ายเอ้ยดึงยากมากเลยค่ะ กำลังว่าสิไปหม่องรถเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแต่เบิ่งพื้นที่คือจั่งบ่ค่อยมีต้นแขนปานใด
เนาะ
อันนี้ขอนหยังบุพี่น้อง ไฟไหม้เบิ่งบ่ออกเลยว่าขอนหยัง
ดอกนี้งามครับ
เครื่องทุ่งเลยอะ
เครื่องทุ่งเลย เอาเก็บสะสมไว้ถ้าสุกกินยามแล้งๆ มา ไป
ต่อเพิ่นอยู่ไส
บ่ฮู้คือกัน
มีซ้ำนี่ดอกขอนเพิ่น
ไปครับ ไปหม่องพักครับผม ไปครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซี ทุกคนทุกท่านครับผม ไปลุ้นนำพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับ บาดนี้ ตอนใส่บ่ได้ให้เบิ่งพอหลังดอกครับ เอาตอนยามเลยครับผม เพราะว่ามาสวยแฮงมื้อเช้าคาตาบตุ่มครับผม ตุ่มเก่าขาดหลายก็เลยตาบจนว่ามาฮอดพี้ จนว่าฮอดเที่ยงเนาะแม่กิ๊ก
เที่ยงจ้ะ
ใส่แล้วก็บ่ายโมงเนาะ ตอนยามนี่ก็บ่าย 2 กว่าๆ แล้วครับผม เอาครับ ลุ้นเลยครับ หลังแรก
เป็นไงเนาะ ขนาดตุ่มมายังเห็นป่องขาดไอ้
บ่ อุ้ย หลังแรกก็เจิมให้งามๆ อยู่ครับ
อยู่ตัว
ปลากังงามๆ ปลาซิวสวยๆ ครับผม
ขาดหย่อนโกะลูกกระปูเห็ดกระปู
เอามา เอา เริ่มหลังแรกก็คืออยู่ครับ ไป
น้ำแข็งก็ไม่ได้เอามานะคะ ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลยครับ
ปลาล้วนๆ เลยค่ะ
อ้าว สวยนะครับมื้อนี้
ซิวเขากับกังเนาะ
แม่น ลุ้นหลังต่อไปครับผม เอาอีกหลังครับผม ปลาอยู่ทางนอกมันหลายขนาด แต่ว่าทางในจักสิมีบ่มีครับผม <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนก็ลงนำลำห้วยลำฮ่องแหละครับผม หาอยู่หากินครับผม
ไข่มดก็บ่ทันได้อัน
ไข่มดบ่ทันได้ตรง บ่ทันได้ใหญ่ โอ้ โอ้ งามอยู่ครับ
อุ้ย ตัวงาม อันนี้ตัวใหญ่พุ่น
ปลาซิวเขาเนาะ
ซิวเขาค่ะ
เขาเด้น่ะ
แม่นจ้ะ
ไปใส่ไข่เทิง
อยู่โคก
หลังนี้เป็นแต่ปลาซิวเขาแต่ของบ่หลายครับ ยังใส่งามเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ปลาซิวขาว ปลาซิวหางเหลือง
มีปลา
หลังนี้มีบ่ มีเนาะ อุ้ย เห็นอยู่ครับ ปลาในตุ่มครับผม
เห็นอยู่จ้า
ปลา ตุ่ม
ยังเลย
ตุ่มยังเลยครับ ดอกนี้
เออ เอามาใส่พี่ไอ้
ไปใส่เทิงเนาะ ครับ โอ้ ตกคักครับผม เกือบล้ม
ตกใส่น้ำ
ล้มใส่น้ำนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่น้ำนะ อวสานวีโว่นะคะ
โอ้ย งามๆ ครับ มีแต่ปลาซิวเขาครับหลัง
ปลาซิว
น้องแม่กิ๊ก
นั่นจ้ะ
หมด โอ้ ปลากั้ง
ปลากั้งสิโดด
นี่ครับ เอาอันนั้นออกนี่คิ
เอาออกอยู่อ้าย เดี๋ยวปลาออกพันเบิด ตุ่มเก่ามัน อันนี้เทยาก
เนาะ โอ้ย ปลาใสงามอยู่ครับ
หลังเกาะก็มี
ปลาหลังเกาะเหมือนเดิมนั่น นั่น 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 ตัวมันเต้นออกไปเอาก่อน
เอาของเก่าออก จ้ะ ทวดก่อนติ๊กเลยอ้าย หลังนี่ เจอหลังนี่
นี่ครับ ลุ้นหลังต่อไปอีกครับผม
อร่อย
เห็นอยู่ เห็นปลาอยู่ ตัวนี้เรียบห้วยเอาครับ น้ำลึกครับผม ไปไกลบ่ได้ครับ เดี๋ยวโดดลงน้ำกัน ให้แม่กิ๊กไปเอาครับผม มีบ่น้อนี่เนาะ คือสีมิด
ๆ ตัวที่ละ ตัวแบบหอย นี่อยู่
อุ้ย มีแต่ปลาซิวเขาครับผม
นี่ นี่ นี่
ใสงามคือเก่าครับ เอา เก็บสะสม
สะสมตื่มกันไปละ
แม่น
เอาหอยดิ เห็นไหม ตัวงามไหมตัวละ
แม่น ตัวสวยๆ คือเก่าครับ
นึกว่าสิบ่เข้า เพราะตัวเห็นตุ่มเม็ดๆ ตัวนี้ปลากระดี
ปิดพีกไก่ฟังน้ำแห้ง ไปลุ้นหลังต่อไปอีกคือเก่าครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับผม อุ้ย อุ้ย ตกพัก
เอา เอา เอา
<laughs> โอ้ โทษด้วยครับ ตกพัก อุ้ย นั่นโอ้
อยู่ตัวละ
งามๆ
มันจมเนาะ
ปลาหางแดงก็มีครับผม
นี่จ้ะ งามด้วย
เป็นไงหลัง
ตัวใหญ่ตัว
โอ้ ปลาซิวเขาเนาะ
แม่น
ห้วยหลายแต่ปลาซิวเขาตัวนี้
ห้วยซิวเขาตัวใหญ่ ครับ กระเดิดก็มี
กระเดิดก็มีสองตัว เอ้า
ยังเต้นลงไปหันกลุ่มบ่ เดินนี่ติดดีขนาดได้
ซิวเขาตัวงามเนาะ
จ้ะ หลังนี้ใส่บ่จม
หลังนี้ใส่บ่จมลองเบิ่งครับ
อ้ายว่าเบิ่งปลาจ้ะ
ใช่ล่ะ
เห็นบ่
เดี๋ยวตีน้ำแห้ง โอ้
อยู่ฝั่งทางพี่อ้าย ปลา
เอาขึ้นมาเบิ่งได้เมื่อกี้บ่ถนัด
บ่ถนัดเห็นบ่
แม่นจ้ะ
ดูชัดๆ เนาะ
โอ้ย ครับบาดนี้
น้ำบ่จม ใส่บ่จมพี่น้องมึงนี่ ตุ่มโยด
โอ้ย
ซิวเขาล้วนๆ นี่นะ
ใส่หมก ใส่ปีก เอาหลายๆ ใส่อยู่นำกันอยู่ครับผม
ตุ่มเก่าเลยนี่ ตุ่มเก่าหลังนี้ นี่ครับ กิ๊กใส่
เอ้ย งามแฮง
จ้ะ
โอ้ หลังนี้มีสาเลยครับ
จ้ะ หลายเลยอะ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ หลังนี่
พี่ไปพี่กิ๊ก
บ่เสมอ
นี่ครับ นี่อีกหลังนึงครับผม
หลังนี้ก็ไม่จม
หลังนี้ก็ไม่จมครับ
แต่บ่รู้ว่าปลาสิพอบ่หันบ่
จังหวะ ต้องยกเบิ่ง คือเห็นติ่งยุบยิบยุบยิบอยู่เด้เมื่อกี้
เห็นอยู่เนาะ
อุ้ย อุ้ย ติ่งอยู่เด้ล่ะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นปลาอยู่อะ
โอ้ โอ้ เขาท่าอยู่ครับ
สวดอยู่อ้าย
เนียนเนาะ
จ้ะ สวดอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้ลงเบิดติ ขางเทิงเนาะ
นี่ โอ้ย ปลาซิวเขา แต่ว่าหางบ่ทันใหญ่เต็มที่ปานใดเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ยังเป็นลูกของเพิ่นอยู่ปลาซิวเขา
ใส่หมก
ใส่หมก ปลาซิวนำห้วยนำหนองนี่เพิ่นจะสีบ่ขมคือจั่งปลาซิวนำหนองนำไฮ่นำนาเนาะ คนละแบบครับผม เอาลุ้นหลังต่อไปครับผม นี่อีกหลังนึงครับผม ว่าหันนี่ว่าห้วยหนองบ่แม่นเด้อครับ ห้วยฮ่อง
ห้วยน้ำฮ่อง
น้ำห้วยน้ำฮ่องครับผม ใช่ล่ะ ปลา
อยู่ในตุ้มนี่แหละ
หลายบ่
แต่ไม่รู้ว่าเยอะไหม แต่ก็เห็นอยู่นะ ติ๊กติ๊ก
โอ้ งามอยู่เนาะ
หลายอยู่เด้ อ่ะ นี่ตุ้มงามพุ่น
เนาะ
แม่นจ้ะ
มา
ขาวจุ๊ แต่ปลากระเดิดนี่ว่ามันถืกคู่หลังแล้วบ่
มีแกมของเขาคู่หลังเนาะ ปลากระเดิด
แม่นจ้ะ
หลังละตัวสองตัวครับผม
ซิวเขากับปลากระเดิด
กระติกมีหม่องวางด้วยครับ เอาวางเลยได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ น้ำตื้น เอาวางเลย
ตีน้ำแห้ง นี่บ่เนาะ หลังนี่น้ำลึก
เอา มีบ่มีสิบ่ได้ตื่มกันแน่บ่
หลังนี้น้ำลึก
ได้อยู่มั้งนะ อ้าว ได้อยู่ครับ
ได้อยู่จ้ะ
ใส่งามอยู่ตัวนี้ นี่ครับ จวกๆ เลยครับ
มันคือสิบ่โดดด้วยปานใดดอกติ
บ่โดดเร็วทุกคน
นี่
งามขาวจนพูนเลย เอา ลุ้นหลังต่อไปเด้อ หลายหลังอยู่ครับผม เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ แต่ก็บ่พอมอง โอ้ ปลา
ปลากังใหญ่แล่นออก แสดงว่าหัวลอยออกแล่นออกบ่ได้คือว่านะ เพิ่นบ่มีขา เป็นไงหลังนี่
ใส่ในบวกเนาะไอ้เนาะ
ใส่ในบวกเห็นครับ โอ้โห ปลากังครับ
เทิงกังเทิงอัน อุ้ย กังยังอยู่ได้อ่ะ
เนาะ
แม่น
เอา ปลากังงามๆ อีกครับมื้อนี้
เทิงกังเทิงปลาซิวเทิงปลาขาว
ระวังเด้อเพิ่นนี่ ปลากังเพิ่นสายโดดอยู่แล้วเด้ เพิ่นจะโดดต้องนั่นน่ะ
<laughs> โดดเก่งมากนะคะ
หลังถืกหลายถืกหน่อยเนาะมื้อนี้ เอาเก็บไปครับเรื่อยๆ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่เด้อครับ เมื่อกี้วางกระติกไว้ก่อนครับ ฟัง เป็นไงคือบ่หลังนี่
เห็นปลาอยู่เด้อ
เห็นอยู่บ่ น้ำใสอยู่แต่หาน้ำเฟื่อนทางนี้บ่ค่อยถนัดปานใด
มันเฟื่อน
เฟื่อน
เห็นแต่ก็บ่หลายแฮง แต่ก็เห็น แต่ก็มีนะนะ
อ้าว ถือว่างามอยู่ครับ
งามอยู่จ้ะ หลายอยู่
ช่วงนี้น้ำยังบ่ทันขาดวังครับ ไหลอยู่ครับ
นี่จะ
ปลาเพิ่นก็ลอยไปทั่วครับผม
น้ำมันขอนเนาะ
แม่นครับ ถ้าน้ำขอนๆ นี่มาใส่อาจสิถืกดีกว่านี้ครับผม โอ้ หลังนี้ใส่อยู่นำร่องหินครับ คือบ่
คือแล้วเนาะ เอ้ย
โอ้ เข้าท่าไว้หลังนี้ครับ
อุ้ย โพด อยู่เขา
นี่ครับ ปลาซิวเขา
ติดด้วยนี่
แบบซิดบ่
<laughs> ติดเก่า
ใสงามอยู่ครับ ขึ้นมาตึงๆ เนาะ
แม่นจ้ะ นี่ พู้นน่ะ
น่ะ เอ้ย
คุณกั้ง คุณอย่าโดดดี
สายโดดปิด ตั้งที่ดีเด้อ เออ ตั้งดูก่อนค่อยตั้ง <laughs> ปีนลงหันบ่คือเก่าปานใดเด้อนะครับ เอาเบิ่ง มีบ่ โอ้ย ปลากังใหญ่ สองตัว เอาได้ปลากังใหญ่อีกแล้วครับ
ไก่หินนี่ต้องโดนคุณกั้ง
พุ่นแล้วเมื่อกี้ไปใส่พุ่นเนาะ
ไปข้างนอกเนาะ โอ้ย ออกหัวเพิ่น
อุ้ย อุ้ย
เกือบ
ตุ่มขาดอีก หัวโผล่ล่ะ
ขนาดสองนี่ ใส่อยู่เนาะ
แม่นครับ
เอา ตากล้อง ตากล้องจ๋า
เกือบโดดน้ำตากล้อง นี่ครับ
ก็ได้ ก็ลง เพราะว่า
ตัวนี้ใหญ่เนาะ สองตัวเลยเนาะ
ตัวใหญ่อยู่จ้ะ
มันดำ
เพราะว่า ย่านเพิ่นออกนะ เพิ่นหัวเพิ่นซุบไว้ล่ะ เตรียมไว้
แม่นครับ นี่ครับ ปลากัง เอา ติดเลยนะ เอาเดินหลังต่อไปครับ อีกหลังนึงครับ
น้ำลึกคือกันหลัง
น้ำลึกเนาะ
ใส่ตุ้มจม
ใส่ตุ้มจม ปลากะ อุ้ย
สดๆ อยู่ตัวละอ้ายพุ่นน่ะ
งามๆ ครับหลังนี้
หลายอยู่เด้
หลายครับผม
โอ้ หลังนี่แบบ หลังห่าง
<laughs>
หลังห่างที่แบบว่างับบ่ได้ แต่เอาไม้คาดไว้พี่น้อง ถอดไม้ก่อนจ้ะ
อุ้ย งามไหมหลังนี่เนาะ
ตุ้มไม้ซื้อมาแต่ว่าเพิ่นบ่สมบูรณ์แบบเนาะ ปลาซิวเขาล้วนๆ เลย
แม่น
แต่ใส่บ่ปานใด ใส่หมก โอ้ย สวยเลย
เอา ลุ้นหลังอีกต่อไปครับผม
คุณลูกไปเป็นสัญญา
<laughs> ลมคูบน้ำเนาะ เพราะว่าทางกะสั้นแน่ครับ ทางลงมา
มองไม่เห็นพื้นดินในน้ำไง โอ้
โอ้ งามๆ ครับ
ปลาอีหยัง ปลาขาว ปลาซิวขาวคือเก่า
นี่ครับ ใส่หมกแน่ มีปีกแน่เล็กน้อยครับผม โอ้
หม่องเก่านี่
นะครับ ลม แต่ว่าคันเอาน้ำผากลงใส่หินที่มันสิไปเบิ่ง
เห็นสีแดงแล้วเด้อไอ้
ยางดูไหลเด้
หัวแตก
นี่งามๆ ครับ
หัวแตก หัวแตก โอ้ย ปลาเอาน้ำตัวนั้น อีกหลังจ้ะ
น้ำใสๆ นี่ว่าตุ่มจมครับนี่ เอาดีๆ เด้อ
มีอยู่อ่ะ
โอ้ มีอยู่เนาะ
มีหลายอยู่
หลายอยู่ครับ อีกบ่โดนก็เป็นฤดูกาลแหย่ไข่มดแดงแล้วครับผม แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้ ไข่บ่ทันใหญ่อยู่ครับ ยังเป็นไข่ฝาไข่น้อยอยู่เนาะ
ไข่ฝาไข่น้อย ฮังเพิ่นก็บ่ทันค่อยมีปานใด
แม่น ใบไม้โลนเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดฮังครับผม อ้าว งามครับ นี่อีกหนึ่งหลังครับผม
มีปลาอยู่ด้วย
มีบ่ หลังนี้ใส่บ่จมปานใดเนาะ ใส่แบบมีดินทรายนำครับผม
เอาวางกระติก
เออ วางกระติกไว้ก่อน
โอ
อ๋อหลัง้นี่เข้าท่าครับหลังนี่
หลายอยู่อ้ายหลายอยู่
หลายเนาะ
จ้ะ ปลาซิวเขา มีอีเดือดอยู่
อีเดินมาอีกสอง
ตัวหนึ่ง
<laughs> เดินเข้ามา แบบสิบป่ะ
แม่นจ้ะ นี่ก็ แบบสิบนี่สิได้จกหยากกับพี่น้องจกหมอง
ตุ่มเขาเนาะ
จกหูมองเพิ่นออกโอ้มองเพิ่นเขาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ เตะออก
ใส่งามๆอยู่ดอกครับ
งาม
ปลาแคลเซียมครับผมช่วงนี้
ผู้ใดขาดแคลเซียมเนาะ
<laughs>
<laughs> กินทั้งก้างทั้งกระดูกเลยจ้ะ
หลังสุดท้ายครับผม
มีบ่เนาะหลัง
มีมาเนาะรุ่นหลังสุดท้ายนี่ครับผม
สุดท้ายใส่ไว้
หลังที่บ่ถือก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยงามอยู่ครับ หลังสุดท้ายก็ให้อยู่ครับผม
ลายอยู่อายลายอยู่ ปลาซิวเขาทั้งนั้นเลย กินห้ามบ่เบิดเด้อตัวน้อยเนาะ
เนาะ เอาคือประมาณอยู่ครับ บางหลังบ่ถือก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับผมเอาแต่หลังถือครับผม
แบบใดเนาะสุดๆเนาะ
สับสนเนาะ
ถือคู่หลังอยู่บางหลังก็น้อย บางหลังก็หลาย จ้ะ
งามครับ หลังบ่ถือเลยก็มีคือกันคือบางหลังสองหลังนี่แหละครับผม
ปลาซิวเขา
ไปครับ พากลับบ้านแล้วครับผมไปสรุปผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับผม เอามาหอรถไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไปเบิ่งผลงานเมื่อกี้เลยครับนั่งถ่ายพุ่นครับผมเมื่อยหลายครับมื้อนี้มาสวยแห้งครับ
ถ้าสวย
ใครแน่แต่ว่าลงน้ำอากาศก็เย็นแน่ครับ
น้ำเย็น
แม่นครับน้ำเย็น
อากาศร้อนแต่น้ำเย็น
นี่ครับผลงานมื้อนี้
ผลงานของเรามื้อนี้ก็หมานคือเก่าละจ้ะพี่น้อง เนาะ
แม่นครับ
ปลากะแบบเก่าค่ะปลาช่อนกั้งปลาขาวปลาซิ่วเขาจ้ะ ปลากระเดิดเนาะ
แม่นครับผม
ใส่มกใส่ปิ่งก็มีจ้ะ มีหลายไซส์เลยจ้ะ
ก็ได้เครื่องติ๊กคือเก่าครับมื้อนี้
เครื่องติ๊กคือเก่าจ้ะ
ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม
จ้า
มาสายๆครับผม
มาสายแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับข้าเย็บตุ่มอยู่
เวลา ใส่เฮาก็บ่โดนปานใดเนาะจ้ะ
<laughs> แม่นครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะวันที่12 มกราคมปี67จ้ะเมื่อกี้ก็พ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปนึงเนาะจ้า ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม ถ้าบ่มี FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็บ่มีพ่อกิ๊กแม่กิ๊กในวันนี้ดอกครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม